4. ราคะเปยาน 231 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญธรรมสองประการเพื่อรู้ยิ่งราคะ ธรรมสองประการอะไรบ้าง คือ 1. สมถะ การฝึกจิตให้สงบเป็นสมาธิ 2. วิปัสสนา ความเห็นแจ้ง ภิกษุควรเจริญธรรมสองประการนี้เพื่อรู้ยิ่งราคะ เพื่อกำหนดรู้ราคะ เพื่อความสิ้นราคะ เพื่อละราคะ เพื่อความสิ้นไปแห่งราคะ เพื่อความเสื่อมไปแห่งราคะ เพื่อความคลายไปแห่งราคะ เพื่อความดับแห่งราคะ เพื่อความสละราคะ เพื่อความสละคืนราคะ ภิกษุควรเจริญธรรมสองประการนี้ 232 ถึง 246 เพื่อรู้ยิ่งโทสะ เพื่อกำหนดรู้โทสะ เพื่อความสิ้นโทสะ เพื่อละโทสะ เพื่อความสิ้นไปแห่งโทสะ เพื่อความเสื่อมไปแห่งโทสะ เพื่อความคลายไปแห่งโทสะ เพื่อความดับไปแห่งโทสะ เพื่อความละโทสะ เพื่อความสละคืนโทสะ โมหะ ความหลง โกธะ ความโกรธ อุปนาหะ ความผูกโกรธ มัคคะ ความลบหลู่คุณท่าน ปลาสะ ความตีเสมอ อิจสา ความริษยา มัจฉริยะ ความตนี มายา มารยา สาธยะ ความโอ้อวด ธัมภะ ความหัวดื้อ สารัมภะ ความแข่งดี มานะ ความถือตัว อติมานะ ความดูหมิ่นเขา มัทะ ความมัวเมา ปมาทะ ความประมาท ภิกษุควรเจริญธรรมสองประการนี้ ธรรมสองประการอะไรบ้าง คือ 1. สมถะ 2. วิปัสสนา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญธรรมสองประการนี้ เพื่อสลัดความประมาท เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดี ต่างชื่นชมภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาค ราคะปยานจบ ทุกกนิบาตจบบริบูรณ์